สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อกับผมคือเก่าครับ Bubu thaiครับ พ่อกันเก่าครับอยู่ taiwan ครับสาวของมือใหม่ครับผมมาเก็บเห็ดพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกครับ กับเห็ดไอ เห็ดอันเห็ดเพิงครับเห็ดมาเบิ่งเห็ดเพิง taiwan ได้พี่น้องเด้อ มีมันกันกับหลายคนครับ
ทำทีมงานเลยผู้ใหญ่มั่งบ่
นำทีมงานโดยเสียจงครับมื้อนี้
เห็ดเห็ดเพิงครับเห็ดเพิง
เห็ดเพิงของบ้านเฮาเนาะโอ้เห็ดเพิง taiwan
ครับผม
แต่มันดอกบางไงได้เนาะ
เห็ดพึ่งนี่ดอกมันน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาให้เราเบิ่งเนี่ย มาพี่น้องเบิ่งนำเนี่ย
โอ้ นี่ครับดอกเห็ด
ว่านะครับป๊าดโถ
อันนี้ดอกน้อยมันอยู่นี่อันมีดอกไงก็นี่อยู่
สมอหนึ่งกันบ่ครับ
ดอกไงเขาเก็บไปมือเช้านี้แล้ว จานอุ้ยเก็บไปมือเช้านี้แล้วดอกไง
นะครับติดตามครับมือสิได้จักดอกมือแต่ว่าก็ได้เครื่องถุงแน่แล้ว
สีได้จักดอกเนาะเดี๋ยวพอดอกบ่เนาะ
มัน นี่ครับมีจานต้นห่อเบิ่งดูครับ
นี่
โยนพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่นะครับ
นี่นี่ ดอกโป้ง
ดอกพวงเลยบอก เห็ดเผิ่งบ้านเฮาเนาะ แล้วอยู่ taiwan เนี่ยโอ้คน กินเดี๋ยวมาเท่านั้นครับหลาย ผู้ใดหาพ่อกับพ่อ
บ่อึดบ่อยาก
มืดบ่อยากครับ เป็นบ้านเฮานี่หาขายนะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ
จานกูตาไม่ดีเว้ย
เป็นไงครับหัวหน้าอันนี้จานุ้ยครับผู้นำทางครับ สอหาอยู่เห็นเห็นบ่เห็น
มันอยากเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยว
นี่เด้สองดอก
เฮ้ยเฮ้ยนั่นครับพ่ออีกแล้วโอ้นี่ลูกมัน
เห็นบ่
นี่นี่
โอ้
นี่ครับ
แม่นบ่
บ่ได้กินดอกข่อย
อืม นี่ครับ
ตื่นเช้ามาโลดไปจงแต่เช้า เต็มอยู่เก่านี่
ลูก ลูกกันหมดน่ะ
เนียน ตาดีเดียว
คันคันซ้ำนี้เขาบอกผู้มือเช้านี่กำลัง
ใหญ่แล้ว
แย่ละบัน
มือมันสิบาน
โอ้ยบ่เอาเลยมืออื่นมันก็สิบ่ยังคือตัว
น่าก็มีม่วนครับพี่น้องที่ taiwan ครับ ย่างกลับไปก็ไม่นี่ละ
เอาไปตรวจเพราะไอ้แม็กเลยนี่หว่าเนี่ย
บ่เฮ็ดไปขายน้ำบ่
เฮ็ดสิไปขายมื้อแลง เนี่ยลูกคุมจะไปแล้ว
โหมันไกลแล้วสิบดอก
โอ้ยมื้อเช้ามันบ่แม่นซี่เด้มื้อเช้า
อืม
มันเหลือสายตาเลยเขาว่า
โอ้มันจะจางแน่ละมือเขาเพิ่นมาเก็บไปครับ
มื้อเช้าจน ร่างบ่วาดบ่ไหว
เนาะ
ไปไปไป
ไปสวนลุม
มือตัว
มีหม้องเดียวเนี่ยบ่
เออสวนลุม สวนลุมก็
ส่วนลุมแกบอกว่ายังบ่ออกไปเบิ่ง
สวนมงโค้งหั่นเด้
เออนี่น่ะ
เดี๋ยวให้ให้หาหา
ตัวไหนโค้งไปพักลุมหั่นเด้
ให้มันสุดก่อนให้มันสุดก่อน ยังเหลืออยู่
เห็นบ่เนี่ย ว่าคนบ่เห็นบ่เห็นเนี่ย
เออ
ดอกจุ่มมันน่ะ
นี่ นี่จ่าต้นเห็ดตะปูบ่เนี่ย เห็ดตะปูสองสามดอกครับพี่น้อง
มันต้องมามื้อเช้า
เออ กำลังเกิดปะ
มันบ่โพเนาะมื้ออื่นเช้าโพพอดีนี่
เจ๊ เออเจ๊
จานโผล่จานอุ้ยไปไหนมา
มันออกฟังผลตัวมันออกฟังฟังออกฟังข้างล่างผล โอ้นี่ดิโอ้บ่แม่นครับมันนี่กระสอบโอ้ยตาฟัง <laughs> วันนี้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
กำลังงามดอกกำลัง
กำลังงาม
ปุ๊กเลย
เมื่อกี้ได้สามดอกผมก็ได้สี่ดอก เดี๋ยวบ่พออีกเลยบัดนี้ ลิ้นบ่การครับมื้อนี้โอ้บ่ปานใด
ปลาหน่อยโพดวะ
<laughs> ฟังหน่อยโหด
ยังปลาได้อีก
โอ้นกคุ้มไป
ไป
มันคุ้มไปแล้วมันคุ้มไปแล้ว
เอ้ยย่างไปนะ
หมอพี่บ่เนี่ยปลานี่บ่
เอ้ย
ปลานี่
คนตาไม่ดีไปเอารถเฉย
อยู่ในป่ากล้วยบ่มีบ่ฮะ มันบ่เกิดบ่ตะจง
มันเป็นน้ำต้นไม้น้ำเลยถ้าเกิด
อากาศ
ต้นมูนี่มันอาจจะบ่เกิดนะ
เสียงคนตาไม่ดีไปเอาจักรยานมาแล้ว
บ่เกิดขึ้นโพดโธ่มันนี่ บ่ขึ้นป่ากล้วยบ่ขึ้นดอกเนาะ ฟังพี่ได้เป็นจังได ฮะ เป็นไงฟัง ฟังพี่ไหม บ่เกิดปะ บ่มีเลยปะ เดี๋ยวที่ตามครับผม